แค่ครั้งแรกที่เราทำนะในการจูนจิต มันสามารถทำให้เราเนี่ยตื่นได้เลยข้างในเราตื่น จากนั้นค่ะมันจะค่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่เราอย่าหยุดนะ เราต้องฝึกอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ครั้งเดียวจะเอาให้ทุกอย่างแบบ perfect เลย มันเป็นไปไม่ได้ เราใช้ชีวิตมา ยี่สิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี บางคน หกสิบ ปีอ่ะ คุณจะเปลี่ยนจากตัวตนเก่าไปเป็นตัวตนใหม่เลย มันคงจะทีเดียวเลยคงไม่ได้ คุณต้องใช้เวลาสะสมแต้ม <laughs> แต่การจูนจิตครั้งแรก ถ้าคุณสั่นสะเทือนเข้าถึงนะ วงเล็บสั่นสะเทือนเข้าถึง เวลาที่คุณมาเจอโค้ชหรือแม้กระทั่งจูนออนไลน์ ใดๆก็ตาม เวลาที่คุณเข้าถึงอารมณ์ปีติร้องไห้คุยกับโค้ชน้ำตาสั่นสะเทือนนะ จิตของคุณน่ะได้รับการแบบจิตใต้สำนึกของคุณ ไอ้ตัวจิตของคุณน่ะ คำพูดของโค้ชที่พูดไปน่ะ มันไปถึงจิตคุณเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นคุณไม่ร้องไห้หรอก เหมือนน้องแพมบอกว่า โค้ชโจ้พูดมาคำแรก ถามเรื่องพ่อแม่หนูก็น้ำตาไหลเลยอะ ตัวหนูข้างในที่สั่นสะเทือน ที่เห็นคุณค่าของครอบครัว น้องแพม น้องแพมเห็นคุณค่าของพ่อแม่ เห็นคุณค่าของแม่ที่แม่พูดอย่างนั้น วันก่อนน้องแพมรู้สึกขัดแย้ง เพราะอะไรคุณแม่ต้องพูดแบบนี้ แต่วันนี้พอได้คุยกับโค้ช ไม่ได้จูนคือจูนนะน้องแพม แต่แค่ไม่ได้ทำกระบวนการจูนครั้งใหญ่เข้าใจปะ แต่คือการพูดถึงพูดการสื่อสารกันก็คือจิตสู่จิตอยู่แล้วกับโค้ชโจ้ คือเป็นการใช้กระแสอยู่แล้ว พอคำพูดของโค้ชเข้าไปปั้งจิตวิญญาณมันสั่นสะเทือน หนูก็ร้องไห้ออกมาน้ำตาไหล จริงไม่จริง บอกเพื่อนๆให้หนูน้ำตาไหลจริงไหม ก่อนหน้านี้ตอนถามคำถามโค้ชอะ หนูยังรู้สึกแบบขัดแย้งอยู่เลยอะ ว่าเพราะอะไรทำไมนะจึงเป็นแบบนี้ แต่พอโค้ชพูดปั้งเข้าไป หนูเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ของหนูเลย หนูเห็นความยิ่งใหญ่ของครอบครัวเลยเห็นไหม มันเกิดการสั่นสะเทือนนะคะ มันเข้าถึงตัวจิต เพราะงั้นการจูนจิตเนรมิตความมั่งคั่งคอร์สใหม่ที่ตุ๊กตาทำกับโค้ชโจ้เนี่ย มันคือเรื่องนี้ค่ะ คือสื่อสารถึงจิตเลยนะ มันคือการปลดล็อกในระดับจิตใต้สำนึกสู่ความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งทุกด้านของชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์การงานการเงินทุกอย่างเลย จิงกะเบล <laughs> ได้ทั้งหมด จริงค่ะ ร้องไม่หยุดเลยค่ะ หนูก็ยังเขินๆอยู่นะ โค้ชเห็น แบบถ้าจะให้ดีร้องไปเลย <laughs> ตอนนั้นน่ะ คือร้องไปเลย โค้ชเห็นแล้วว่าเออหยิบกระดาษทิชชู่มาอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสอีกคือปล่อยไปเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องอายใครเลย พี่ๆในคอร์สเนี่ย เขาผ่านยิ่งกว่านี้ <laughs> เขาผ่านมายิ่งกว่านี้นะ มันคือการปลดล็อกในระดับจิตวิญญาณค่ะ